ไหมพร้อมไหม เอาล่ะคือบ่ใส่กลน้ำลายจ้าคือยืนตอบคือๆบ่ได้ตอบคุณครูได้นี่เอาไหมเอาไหม
อย่าลืมลืมอย่าลืม
ตื่นเต้นตื่นเต้นโอเคนะคะสายนะคะเดี๋ยวเราจะถ่ายวิดีโอสวยๆไปทุกคนนะคะตอนนี้นะ
เอามาให้ อีกรอบอีกรอบ
อีกรอบโอ้ยบ่ท้อแมันบ่นี่
โอ้โห
เมืองดอกบัวนะคะเมืองดอกบัวโอเคค่ะอีกรอบหนึ่งนะคะพร้อมไหมพร้อมไหม
เมืองดอกบัว ตื่นเต้นตื่นเต้น
โอ้ยผ่านบอแม่ตัวผ่านบอ
ผากคือทรายงามแต่
ผ่านบอดิค่ะเอาอีกขออีกรอบเดียววันนี้สิลงเวทีแล้วเด้อรอบนี้รอบเดียวเอาแบบซ้ายคักๆเด้อค่ะเด้อ
เออ เออ ยังไม่ลุก
อ่าเดี๋ยวจะเอาไปลง TikTok
ลุกหมดทุกคนแล้วนะครับ หัวหน้าหมิงเป็นไงเกาไหวไหมเราเอ
ใครไม่ลุกเอ อ
อ
นะคะนะคะนิดนึง
เออหัวหน้าหมิงสะกิดเพื่อนข้างน้ำ
ขอขอคลิปเดียวขอคลิปเดียวพอดีพอดีพอดีตัวเองเป็นเป็นเขาเรียกว่าดาว
เอาจังน้อยเออ
TikTok พอดีเอาคลิปเด็กไปลงแล้วได้เป็นล้านวิวเดี๋ยวเอานี้ไปลงรับรองได้สองล้าน
เออ ลองดู ลองดูคลิปลองเอาคลิปของพ่อเด็กไป
ใช่แล้ว อ่านะคะโอเคนะคะ พร้อมไหมพร้อมไหม ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้นโอ้
เย้
ย ข่อยมักตะผากตื่นเต้นตื่นเต้นนี่
ขอบคุณค่ะ เชิญค่ะเดี๋ยวเรามา
เอ้า
ดีแล้วเรามาร้องเพลงรำวงกันก่อนนะคะขออนุญาตเปิดฟอร์มนิดนึงค่ะ
ระวงหน้าห้านหน้าห้านนะครับ